ครับมีม้าหลุดซองสตาร์ทนะครับมีม้าหลุดซองสตาร์ทนะครับ
มาออกแล้ว มาออกแล้ว ขณะนี้ ซินเวอร์สตอมเป็นตัวนำพลอปสตาร์ที่สอง ขณะนี้ซินเวอร์สตอมเป็นตัวนำบรูโซที่สองฟลับสตาร์ที่สามเทมปุลาที่สี่ ที่โค้งไปสามซินเวอร์สตอมเป็นตัวนำคู่กับบรูโซน เทมปุลาที่สาม ฟลับสตาร์ที่สี่ ก้องอุดมเลิศที่ห้า โค้งไปสองออกทางตรง ซินเวอร์สตอมเป็นตัวนำ ขณะนี้ซินเวอร์สตอมเป็นตัวนำเทมปุระเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาพร้อมด้วยบูโอโซนอีกตัว ขณะนี้เทมปุระเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาเป็นตัวนำแล้ว ขณะนี้เทมปุระเป็นตัวนำคู่บูโอโซน ขณะนี้บูโอโซนเป็นตัวนำคู่เทมปุระ ขณะนี้เทมปุระเป็นตัวนำคู่บูโอโซน